สบายดีสวัสดีจ้า มาพบกับสองสาวครูบ้านนา มื้อนี้สาวครูมากินผัดไทย เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่ ชื่อดังของผัดไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ร้านลับๆแต่บ่ลับพี่น้อง คนหลายหลาย โอ้โห คือสิขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ไทยหมูหนึ่งไทยรวมหนึ่งเฟรนช์ฟรายข้าวสวยหนึ่ง 19
นอกจากขายผัดไทยแล้วพี่น้อง น้ำเต็มกระติก เพิ่นขายหลายแนวแฮง มีของหวานนำ อุ้ย มะม่วงแผ่น ร้านเป็นแบบมัน ร้านติดริมคลองเลยพี่น้อง ติดริมคลองแต่ว่าบรรยากาศนี่แบบว่า มีต้นไม้ บ่ได้คิดว่า สิมีคนเข้ามา มีย่างทางย่างไปพี่น้องเบิ่ง อันนี้มีโต๊ะ มีโต๊ะข้างๆแล้วก็ย่างไปอีก ริมคลอง คะแนนบ้านสาคูสิประมาณแบบว่าห้วยนี่แหละ ร้านอยู่ในแล้วเข้ามา จั่งว่ากลับออกไปแล้วสาคูสิถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งปลา ปลาก็หลายหลาย ฝั่งนี้ต้นไม้บักใหญ่ๆหนึ่ง แล้วเพิ่นก็สิมีโต๊ะนั่ง โต๊ะนั่ง ว้าว มีสุ่มกอหน่อไม้พร้อมพี่น้อง ผัดไทยหมูกรอบพี่น้อง แต่สาวครูก็สิสั่งนำ สั่งมาสองจานกินเบิดบ่ว่าบัดนี้ ผัดไทยกุ้ง ริมคลองเด้อพี่น้อง สั่งมากินผู้เดียว กินเบิดบ่บุแหม กินผัดไทยสิแซ่บกินแนวใดพี่น้อง มาซิมเบิ่ง กินแนวนี้บ่ใส่มือแล้ว เบิ่งกินกุ้งหน่อยหนึ่ง ปกติเขาเจ้าคลุกใส่กันแม่นบ่พี่น้อง นี่มือโลด กุ้งเขาเจ้าก็สดๆ เห็นมีมะนาวพี่น้อง ใส่มะนาวลงไป กินหมูกรอบก่อนมา นี่ ว้าว เป็นตาแซ่บเนาะ แต่คนน่ะมาหลายหลายพี่น้องเอ้ย กะย้านอยู่ กะย้านอยู่ แต่ขอเพิ่นถ่ายแล้วเพิ่นก็ให้ถ่าย อุ๊ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันต้องกินแนวนี้ มันจั่งสิแซ่บ ร้านน่ะโคตรสิธรรมดา แต่รสชาติแซ่บเด้อพี่น้อง ซิมพี่น้อง นมสดสตรอเบอรี่ กุ้งตัวที่สองเนี่ย เพิ่นก็ <coughs> มีหลายเมนูเด้พี่น้อง หลายอยู่หลายอยู่ แต่ชื่อดังของร้านเพิ่นก็คือผัดไทย นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังมีน้ำ เอ้ย บ่มีข้างนี้ เพิ่นก็ให้เราสั่ง ร้านน้อยๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะ ร้านน้อยๆเพิ่นสิมีคน แต่คนเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ทางในเพิ่นน่าจะมีที่จอดรถใหญ่ทางใน นี่ ทางอะความลับพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เข้ามาทางใน ในหลายเติบพู้นว่าจัก จนว่าเข้ามาถืกบ่วะ บ่จักสิมีรถเข้ามา แต่ก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ เป็นร้านดังอยู่ ที่ได้รับความนิยม รถหาเข้าได้แต่คันเดียวนะ เข้าออกแต่คันเดียว เข้าภาพสองบ่ได้ นี่ เพื่อสิซอกหาถนนใหญ่ก็โดนเติบ แถวนี้มีทุ่งนาพร้อมพี่น้อง นี่ทุ่งนา ทุ่งนา โอ้ สไตล์แบบว่า <coughs> สไตล์แบบว่าบ้านๆ แต่เข้ามาทางในก็เป็นหมู่บ้านอยู่ ลึกแต่ไม่ลับ มีรถมาพอดี ทางแบบสุดยอดเลย แล้วก็ออกไปหาทางใหญ่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบใจหลายๆ ลาไปก่อนเด้อ